มันจะดีกว่าไหม ถ้าคุณพิมพ์แชทเป็นภาษาไทย แล้วมันแปลเป็นภาษาที่คุณต้องการ โดยไม่ต้องเปิดแอปแปลภาษาเลย
Do ba do boo do. A boo ba do ba do boo boo ba do.
อันดับแรกเนี่ยให้คุณติดตั้งแอป Gboard ก่อน ซึ่งแอปเนี้ยสามารถดาวน์โหลดและใช้งานได้ฟรี หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วก็ให้เปิดแอป Gboard ขึ้นมา จากนั้นก็แตะที่เริ่มต้นใช้งาน แตะที่แป้นพิมพ์ กดเปิดที่ Gboard แล้วกดที่อนุญาตให้เข้าถึงแบบเต็ม กดอนุญาตเพื่อยืนยันแล้วก็ออกจากแอปได้เลย ก่อนอื่นให้คุณกดที่สัญลักษณ์ลูกโลกแล้วก็เลือกที่ Gboard ก่อน เสร็จแล้วก็เข้าไปเลือกเมนูแปลภาษาครับ แล้วก็ให้เราทำการพิมพ์ข้อความตามที่เราต้องการได้เลย เสร็จแล้วก็กดแปล ทีนี้เราก็จะได้ข้อความเป็นภาษาที่เราต้องการเรียบร้อยครับ
Do ba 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 do.